ฉันเดินเข้าไปในลิฟต์ก่อนหนุ่มสามคนเดินตามฉันเข้าไปฉันมองพวกเขาแล้วก็กดปุ่มให้ลิฟต์ปิดลงแต่ทันใดนั้นลิฟต์ก็สั่นก็หยุดเคลื่อนที่ทันทีภายในไฟกระพริบเวรกรรมเหมือนเราจะติดซะแล้วล่ะไงฉันชื่อโซอี้ฉันเกิดมาพร้อมกับดวงนำโชคไม่ว่าฉันทำอะไรก็ทำได้ดีทุกอย่างนี่คือฉันวางถ้วยรางวัลมากมายนี่เป็นหลักฐานค่ะ เพราะว่าฉันมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมมากๆฉันเลยได้เข้าโรงเรียนเอกชนดีๆพ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวฉันมากและทำทุกอย่างเพื่อให้กำลังใจฉันเลยค่ะลูกคือสาวน้อยสมบูรณ์แบบของเรา และนั่นพี่ของฉันแซค ฉันรักพี่เขานะเขาโตกว่าฉันปีนึงและเรียนโรงเรียนรัฐทั่วไปเราเคยแข่งกันตีกันทุกเรื่องตอนเด็กๆคนมีพี่น้องคงเข้าใจล่ะ แต่แล้วก็มีเรื่องทำให้เราสนิทกันก็คือวิดีโอเกมค่ะเราเล่นด้วยกันเป็นวันๆเพราะอย่างนั้นฉันก็เลยสนใจ อีสปอร์ต และฝันว่าอยากจะเข้าทีมประจำเมืองให้ได้เลยคงจะดีมากถ้าคุณกดติดตามช่องนี้นะคะแล้วก็บอกถึงเกมโปรดของคุณให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยค่ะอย่างที่คุณเห็นฉันมีครอบครัวแสนวิเศษมันสำคัญกับฉันเท่าโลกเลยค่ะแต่ว่าไม่นานนักพี่ชายของฉันแซกก็ทำตัวแปลกๆพี่เงียบๆแล้วก็หมองไป พี่ไม่ยิ้มไม่ยอมเล่นเกมด้วยกันแล้วก็ปลีกวิเวก วันหนึ่งพ่อแม่ให้ตั๋วฉันไปดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์เป็นรางวัลที่ทำผลการเรียนได้ดีฉันอยากให้พี่ไปด้วยนะแต่ว่าพี่ไม่ยอมไปอ่ะพี่ไม่เคยอยากโคลอี้อืมพี่มีปัญหาที่โรงเรียนหรือเปล่านะหรือว่าโดนสาวไหนหักอกมาเนี่ยฉันสงสัยค่ะภายหลังฉันก็ไปเจอกับเพื่อนซีทีน่าพวกเขาดูหนังสือการ์ตูนในร้านอยู่ก็มีคนโทรมาหาฉันและแจ้งข่าวดีให้ฟังโคลอี้ครับยินดีด้วยคุณจะได้เข้าทีมของเมืองแล้วคุณจะได้เข้าร่วมการแข่งขันอีสปอร์ตชิงแชมป์ระดับชาติในครั้งหน้านะครับ ฉันอยากจะกรี๊ดด้วยความดีใจและบอกข่าวดีกับทีน่าแต่ว่าท่าทางของเธอทำฉันงงอ๋อเหรอเจ๋งเลยสุดยอดเลยกินข้าวเหอะหิวแล้วอ่ะฉันอดมองทีน่าอย่างเคลือบแคลงไม่ได้นี่ฉัน คิดไปเองหรือว่าเพื่อนของฉันอิจฉาฉันกันนะ เพราะว่าเพื่อนของฉันแสดงความยินดีให้ฉันไม่ได้ฉันก็กลับบ้านไปบอกครอบครัวเรื่องความสำเร็จของฉันพ่อกับแม่ดึงฉันเข้าไปกอดอย่างแนบแน่นและดีใจแต่ทว่าแซกกลับพึมพำอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็หมกตัวอยู่แต่ในห้อง ฉันตัดสินใจถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นก็รอสักพักแล้วก็เดินเข้าไปในห้องพี่ชายพี่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็เขียนอะไรบางอย่างทันทีที่แซกเห็นฉันเขาก็ปิดสมุดอย่างร้อนรนฉันเห็นชื่อบนนั้นจอห์นพาร์เกอร์ไม่ใช่แซกงั้นเหรอนี่พี่ทำการบ้านให้เพื่อนเหรอคะเนี่ย โคลอี้นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอนะถ้าโดนรังแกก็บอกมาบอกหนูเถอะเดี๋ยวหนูช่วยเองก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของเธอไงพอพูดจบพี่ก็ไล่ฉันออกจากห้องวันถัดมาฉันก็ไปดูการแข่งมอเตอร์ไซค์กับทีน่าแต่ฉันก็อดเป็นห่วงพี่ไม่ได้อยู่ดีแล้วก็เล่าให้ทีน่าฟังแต่เธอดูไม่สนใจเพราะว่าเธอเอาแต่มองรอบๆไม่ยอมสนใจอะไรเธอน่ะเรียนที่เดียวกับเขานี่รู้ไหมว่าอะไรกวนใจเขาอยู่นี่ทีน่าเธอฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฉันแค่หาร้านฮอทดอกอยู่นะนี่เลิกเอากระเพาะคิดสักทีเหอะฉันกำลังระบายให้เธอฟังอยู่นะได้ยินไหมใจเย็นนะได้ยินแล้วแซกโตกว่าฉันปีหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันหรอกแต่ว่าเดี๋ยวถามให้แล้วกันนะพอฉันกลับบ้านในเย็นนั้นพ่อกับแม่ก็แตกตื่นเดินไปมาอย่างร้อนรนกุมหัวเครียดเอิมคือว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ชายลูกเขาเขาหนีออกจากบ้านไปแล้วนะจ๊ะ อะไรนะ ฉันรู้สึกเหมือนใจหล่นวูบไปอยู่ตาตุ่ม แซกปิดมือถือ เก็บของเท่าที่จำเป็นแล้วก็หนีออกไปโดยที่ไม่ทิ้งโน้ตเอาไว้เลย ไม่มีใครรู้ว่าอะไรทำให้เขาเป็นแบบนั้น ฉันสาบานกับตัวเองว่าจะต้องรู้ความจริงให้ได้เลยค่ะ และในวันถัดมา ฉันไปเจอทีน่าหลังเลิกเรียน เธอบอกว่าเธอรู้เรื่องอะไรมาแล้ว พี่ชายเธอไม่กินเส้นกับเพื่อนร่วมชั้นอยู่สามคน คือเควิน พอลแล้วก็ชื่ออะไรนะอ๋อใช่ จอห์นปาร์เกอร์ เดี๋ยวนะ แซกทำการบ้านให้จอห์นปาร์เกอร์นี่นาตอนที่เจอกันล่าสุด นั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่หนีออกจากบ้าน เออทีน่าเราต้องคุยกับพวกเขาให้รู้เรื่องว่าพวกนั้นทำอะไรพี่ฉันน่ะเฮ้ยโคอี้จะบ้าหรือไง พวกนั้นไม่สารภาพหรอก เธอต้องคิดให้ฉลาดนะ เธอคิดแผนได้ไหมอ่ะอืม ตอนนี้พ่อฉันทำงานเป็นยามในอาคารสำนักงานที่กำลังก่อสร้างอยู่แห่งหนึ่งพอดี ถ้าเกิดว่าเราเออ เธอเข้ามาใกล้ๆแล้วก็กระซิบแผนให้ฟัง มันเจ๋งพอตัวเลย ฉันคิดว่า work นะ ฉันคิดว่าตัวเองเห็นใครยืนหลบมุมอยู่แถวนั้นและแอบฟังพวกเรา แต่พอฉันเข้าไปใกล้ๆก็ไม่เจอใคร เฮ้ยดูท่าทางฉันคงจะหลอนจนกังวลไปเองเหรอมั้ง จากนั้นพวกเราก็ส่งคำเชิญไปให้พอล เควิน และก็จอนนี่ไปปาร์ตี้ที่บนดาดฟ้าของอาคารนั้น มันบอกว่ามีสระกลางแจ้งแล้วก็อาหารฟรีด้วยอ่ะ ฉันไปนะ เอาด้วย งานดีแบบนี้ไม่พลาดหรอกนะ <laughs> เยี่ยมไปเลยพวกนั้นเชื่อสนิทเลยล่ะ ในวันปาร์ตี้ฉันกับทีน่าไปที่นั่นแล้วก็ได้เวลาไปมันส์กันแล้ว เอ้าดูสิมีร้านพิซซ่าด้วยซื้ออะไรกินกันเถอะนะ ทีน่าจะคิดเรื่องอื่นนอกจากกินได้ไหม ฉันไม่ผิดนะ เป็นคนเจริญอาหารน่ะ เอางานก่อนแล้วค่อยเล่นนะรวมถึงเรื่องกินด้วยนะ โอเค โอเคแล้วใจเย็นนะใจเย็น พวกเรามายืนข้างประตูแล้ว แต่ก็เห็นว่ามีใครมองเรามา เมื่อฉันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เจอใคร ฉันต้องตั้งสติถ้าจะทำให้สำเร็จ เราเดินไปทั่วอาคาร จากนั้นเพื่อนฉันก็ซ่อนตัว และฉันก็เดินไปที่ลิฟต์ พวกหนุ่มๆมายืนหน้าลิฟต์กันแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเรา ไงสุดสวยมาร่วมปาร์ตี้งั้นเหรอ ใช่ อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ ฉันโคลอี้ งั้นก็ตามนั้น ฉันจอน นี่พอลกับเควินไปมันส์กันเถอะ พอลิฟต์เปิดออก ฉันก็เดินเข้าไปในลิฟต์ก่อน หนุ่มสามคนเดินตามฉันเข้าไป ฉันมองพวกเขาแล้วก็กดปุ่มให้ แล้วลิฟต์ก็ปิดลง แต่ทันใดนั้น ลิฟต์ก็สั่นแล้วก็หยุดการเคลื่อนไหวทันที ภายในไฟกระพริบ โอ้เวรกรรมดูเหมือนว่าเราจะติดซะแล้วอะฉันแสร้งทำเป็นกลัว พร้อมกับหัวเราะอยู่ในใจ พวกเขาคิดว่าฉันติดลิฟต์กับพวกเขา ไม่ ต้องบอกว่าพวกเขาติดลิฟต์อยู่กับฉันต่างหากแล้ว <laughs> ฉันขอเล่าแผนให้ฟังค่ะ คงจะเดาได้ว่าไม่มีปาร์ตี้ มันเป็นกลอุบายเพื่อหลอกลวงให้แซกมาที่นี่ค่ะ ทีน่าขโมยกุญแจของพ่อเธอมา แล้วก็ไปที่ห้องควบคุม แล้วก็กดหยุดลิฟต์เอาไว้ ทีนี้จะไม่มีใครออกไปได้จนกว่าจะบอกฉันว่าเขาทำอะไรกับพี่ชายของฉัน เกมเริ่มแล้วค่ะ พอพอหยิบมือถือขึ้นมา ถึงรู้ว่าไม่มีสัญญาณ จอห์นกดปุ่มเพื่อติดต่อทีมซ่อมบำรุงของอาคาร นี่มีใครพอจะได้ยินผมไหมเราติดอยู่ในเนี่ย ทีน่าแสร้งทำเป็นเจ้าหน้าที่ เรามีข่าวร้ายมาบอกเด็กๆลิฟต์ใช้การไม่ได้พวกเธอต้องรอเราจนกว่าทีมของเราจะเข้าไปถึงนะคะ เราต้องติดในนี้กันนานไหมอ่ะอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือว่าทั้งคืนก็ได้อ่ะถ้ามีอะไรจะรีบแจ้งทันทีค่ะโอ้ยเวรกรรมแบบนี้เบื่อตายเลยอ่ะพวกเขาไม่อยากพลาดปาร์ตี้สุดๆเลยแล้วค่ะฉันหยิบน้ำอัดลมออกมาจากกระเป๋าขวดนี้แล้วก็ชวนแบบว่าเราหาอะไรทำได้อยากเล่นจริงหรือท้ามากยังไงก็ไม่มีอะไรทำนี่นะพวกหนุ่มๆมองหน้ากันอย่างเจ้าเล่ห์แล้วก็ยินดีตกลงถ้าเล่นกับเธอเป็นหมากรุกก็ไหวสุดสวยได้เวลารู้แล้วว่าพวกเขาปิดบังอะไรเอาไว้ ฉันหมุนแล้วขวดก็ชี้ไปทางเควินเขาเลือกจริงโอเคไหนบอกหน่อยช่วงนี้ได้ใส่ความใครบ้างหรือเปล่าเควินขมวดคิ้วแล้วก็คิดดูจากนั้นเขาก็บอกว่าชีวิตเขาไม่เคยทำอะไรผิดฉันเป็นคนดีนะโกหกกันหน้าด้านๆเลยก็นี่เพิ่งเริ่มต้นค่ะไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องรู้ความจริงให้ได้จากนั้นก็เป็นตาของเควินเขาหมุนขวดแล้วก็โดนฉัน อ่าฉันเลือกความกล้า ดูทรงจอนนี่ขี้อายจะชอบเธอนะจุ๊บเขาหน่อยสิโอ้ยเวรกรรมรู้งี้เลือกจริงก็ดีดิจอนนี่หน้าแดงฉันหลับตาปีแล้วก็รีบจุ๊บแก้มเขาเร็วๆ <laughs> ทำหน้าอย่างกับจูบปลาเน่าเลยอ่ะไม่ลองดูอีกทีหน่อยเหรออืมถึงตาฉันแล้วขวดชี้ไปที่จอนฉันขอให้เขาเล่าเรื่องที่แย่ที่สุดที่เคยทำโอเคฉันมีเรื่องจะสารภาพอ่ะเขาถอนหายใจอย่างรู้สึกผิดแล้วฉันก็รู้สึกว่าตึงเครียดมากจนอยากจะเขย่าเขาแล้วก็บอกให้รีบๆพูดมาจอนนี่กำลังจะบอกว่าเขาทำอะไรกับพี่ฉัน ฉันรู้สึกผิดมากเรื่องก็คือฉันเคยขโมยอมยิ้มจากร้านตอนเจ็ดขวบอะแล้วพวกหนุ่มๆก็ขำก๊ากออกมาส่วนฉันอยากจะทึ้งหัวตัวเองอมยิ้มอะไรเนี่ยเขาใช้แซกทำการบ้านนะแต่ว่าไม่ยอมรับเลยสักนิดอะทำไมนิสัยเสียแบบเนี้ยฉันนั่งเดือดไปหมดแต่ยังไม่ถึงเวลาวีนแตกขวดชี้มาที่ฉันอีกครั้งจอนนี่ขอให้ฉันเล่าเรื่องความลับให้ฟังฉันไม่เหมือนพวกเขาฉันเล่นแฟร์ๆก็เลยเล่าเรื่องที่กวนใจฉันอยู่ให้ฟังคือว่าเพื่อนอิจฉาฉันเพราะฉันเห็นค่ามิตรภาพของเราแล้วก็ไม่อยากจะเสียเธอไปด้วยฉันว่าแค่เรื่องเข้าใจผิดแหละไม่เป็นไรหรอกจอนยิ้มอบอุ่นให้ฉันแล้วก็ขยิบตาให้ฉันรู้สึกว่าแก้มร้อนๆและเพลงสุดโรแมนติกก็แล่นเข้ามาในหัวของฉันแต่ว่าฉันก็รีบไล่ความคิดไร้สาระนั่นออกไปก็หมอนี่มันสารเลวนี่นะฉันไม่มีทางลืมหรอกฉันหมุนขวดอีกครั้งหนึ่งมันชี้ไปที่พอลและฉันถามว่าช่วงนี้ไปทำร้ายใครบ้างไหมทำไมเธอถามคำถามแปลกจังแต่ฉันไม่เคยทำหรอกนี่คือฟางเส้นสุดท้ายแล้วฉันรู้แล้วว่าพวกนั้นไม่บอกความจริงแน่ฉันเลยบอกว่าฉันเป็นน้องแซคและที่เราเจอกันวันนี้ไม่บังเอิญเขาหนีออกจากบ้านไปเพราะว่านายนายทำอะไรกับพี่ฉันน่ะพวกเขามองหน้ากันงงๆแล้วจากนั้นก็มองมาที่ฉันด้วยความโกรธงั้นเธอก็ล่อเรามาเพื่อสอบปากคำเหรอใช่แล้วสุดหล่อและเพื่อนของฉันก็จะไม่เปิดประตูจนกว่าจะรู้ความจริงด้วยอยากได้ความจริงเหรองั้นจะเล่าให้ฟังพี่เธอมันเฮงซวยตัวพ่อเขาหาเรื่องเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็ทำตัวเลวที่หนึ่งจนเราสามคนต้องทำให้รู้ซึ้งไงล่ะนี่พวกนายโกหกนะแซคเป็นคนดีและอีกอย่างฉันรู้ว่านายโยนการบ้านให้พี่ฉันทำด้วยอ่ะเธอเข้าใจผิดแล้วแซคขโมยการบ้านฉันไป แล้วก็ฉีกทิ้งพอฉันจับได้คาหนังคาเขาเขาก็สติแตกแล้วบอกว่าจะแก้ไขให้ฉันไม่เชื่อคำพูดของจอนหรอกนะทั้งสามคนทำให้ฉันประสาทเสียก็เลยกดปุ่มยกเลิกเพื่อเรียกเพื่อนฉันทนมาพอแล้วพวกนี้ทำให้ฉันจะบ้าเปิดประตูเร็วเข้าแต่ฉันต้องแปลกใจที่มีเสียงหน้าขนลุกตอบมาแทนเสียงทีน่ากฎเปลี่ยนไปแล้วโคลอี้ฉันจะไม่เปิดประตูให้เธอจนกว่าเธอจะสารภาพเธอต้องบอกเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เธอเคยทำเอาไว้นั่นใครอะจิตสำนึกของเธอไง <laughs> ฉันแนบตัวกับกำแพงแล้วพวกนั้นก็มองฉันเราไม่อยากอยู่นี่บอกไปสิว่าปิดบังอะไรเอาไว้เราจะได้กลับบ้านไงล่ะ แต่ว่าฉันไม่มีอะไรให้สารภาพนี่นะฉันไม่ได้ทำร้ายใครและไม่รู้ว่าใครพยายามเอาคืนนะแล้วก็ทำเพื่ออะไรด้วยอ่ะฉันพยายามอธิบายให้พวกเขาฟังพร้อมกับสงสัยว่าทีน่าน่าจะแกล้งฉันเพราะว่าอิจฉาฉันหรือเปล่าฉันกดลิฟต์อีกครั้งหนึ่งและสั่งให้เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ทีน่าถ้านั่นเป็นเธอแล้วก็จากนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้วนะปล่อยเราเดี๋ยวนี้เลยอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เลิกตะโกนทีนี้ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วล่ะฉันกดอะไรเข้าจู่ๆลิฟต์ก็ค้างไปเลยอ่ะฮะ อะไรอ่ะทำไมเนี่ยไม่มีทั้งสัญญาณแล้วก็ความช่วยเหลือด้วยจอนก็เลยจัดการสถานการณ์นี้เองเขาเปิดช่องลมสำหรับหนีไปข้างบนแล้วก็ปีนออกมาฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าใจฉันหล่นวูบจะจอนระวังนะนี่อย่าบอกนะว่าเธอชอบฉันแล้วฮะฝันไปเถอะน่าไม่นานเขาก็ออกไปได้แล้วก็ใช้มือเปิดประตูได้ชัยโยเป็นอิสระแล้วแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือวีนเพื่อนฉันให้ฉ่ำไปเลยฉันวิ่งไปทางห้องควบคุมแต่ว่าจู่ๆทีน่าก็เดินเข้ามาพร้อมกับกล่องพิซซ่าในอ๋อพอดีว่าฉันหิวน่ะก็เลยออกไปซื้อของกินมาว่าแต่ออกมาได้ไงอ่ะฉันรู้สึกโล่งอกเลยพอรู้ว่าเพื่อนฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสักอย่างเดียวทีน่าน่ะไม่ใช่คนทรยศเธอก็แค่ยายเพี้ยนที่เจริญอาหารสุดๆเท่านั้นเองน่ะ <laughs> แล้วฉันคุยกับใครกันล่ะเราวิ่งไปที่ห้องควบคุมด้วยกันมีคนวิ่งออกไปแล้วก็พยายามจะหนีแต่ว่าหนุ่มๆก็ไล่ตามไอ้บ้านั่นทันตาของฉันแทบจะถลนทันทีเมื่อรู้ว่าใครอ่ะเออแซคพี่ทำบ้าอะไรเนี่ยยินดีด้วยจับฉันได้แล้วยินดีด้วยอธิบายมาเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันน่ะแซคเดินหนีไปไหนไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเขาทำให้เพื่อนร่วมห้องต้องเหมือนกับตกนรกจริงๆ แต่แล้วจอห์นกับเควินก็ร่วมมือกันหยุดเขาเอาไว้ แซคก็เลยผูกใจเจ็บตั้งแต่นั้นฉันเกลียดพวกมันแต่ว่าไม่เท่าเกลียดเธอหรอกโคลอี้เอ๊ะทำไมล่ะหนูนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีกอะก็ลองใช้สมองคิดสิวะยายคน perfect เธอได้เข้าโรงเรียนเอกชนแล้วก็ชอบโม้ชอบอวดนู่นอวดนี่ประจำฉันเบื่อที่พ่อกับแม่ให้ฉันเอาอย่างเธอบ้างไงฉันโดนเธอกลบรัศมีตลอดรู้ไหมฉันทนไม่ไหวตรงไหนเขาบอกว่าเขาอยากเป็นสมาชิกเข้าร่วมทีมอีสปอร์ตประจำเมืองเหมือนกันแต่ว่าฉันก็ชนะเขาอีกแล้วแซคทนไม่ไหวแล้วก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็พยายามทำลายชีวิตของฉันให้ได้เลยฉันได้ยินเธอกับเพื่อนคุยกันแผนเรื่องแก้แค้นแล้วก็ตัดสินใจใช้โอกาสนี้ตอนที่ทีน่าออกไปซื้อพิซซ่าฉันก็แอบเข้าห้องควบคุมฉันอยากให้เธอนึกถึงตอนที่เธอทำร้ายฉันลงไปไงล่ะนี่พี่เอาจริงเหรอเนี่ยทุกอย่างที่หนูทำวันนี้ก็เพื่อพี่นะอ๋อเหรอแม่คนเก่งไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่มีใครดีเท่าเธอแล้วฉันเบื่อจะแย่แล้วพี่รู้ไหม มีหลายอย่างที่ฉันอยากจะพูดใส่พี่อย่างเช่นเขาทำให้ฉันเจ็บแต่ฉันกลับทำเพียงแค่มองอย่างผิดหวังแล้วขอให้หนุ่มๆปล่อยพี่ฉันไปแซคฮึดฮัดแล้วก็เดินจากไปเฉยๆเลย พร้อมกันนั้นฉันก็ขอโทษจอห์นกับคนอื่นๆที่กล่าวหาพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำ ไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่ชายฉันจะเกลียดฉันมาตลอดหลายปีแบบเนี้ยเธอเก่งนะโคลอี้อย่าเก็บคำพูดมาใส่ใจเลยนะงั้นก็บายนะฉันบอกลาทุกคนแล้วก็กลับบ้านระหว่างทางฉันก็นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและรู้ตัวว่าแซคมีเหตุผลมากพอที่จะโกรธฉันขนาดนั้นจริงๆนั่นแหละฉันทำให้พ่อแม่ภูมิใจเสมอแต่พวกท่านไม่สนใจพี่นะพ่อกับแม่ดีใจมากๆตอนที่เจอตัวแซคแต่ว่าฉันไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่อีกครั้งในคืนนั้นวันถัดมาทีน่ากับฉันก็นัดเจอกันแล้วก็ต้องแปลกใจที่ฉันไปเจอจอในสนามกีฬาผาดโผนเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ก่อนที่จะเข้ามาถามว่าคืนดีกับพี่หรือยังรู้ไหมฉันยกตำแหน่งให้พี่ดีกว่าหวังว่าจากนี้จะคืนดีกันได้นะ ไม่อย่าทำแบบนั้นเชียวแซคมันโง่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดีขนาดไหนที่มีน้องสาวแสนดีแบบเธอคือว่าอย่าเสียสละความฝันตัวเองเพื่อคนเห็นแก่ตัวแบบนั้นเลยจอห์นพูดก็ถูกนะถามว่าฉันเรียนรู้อะไรมาก็คงจะเป็นบางคนโกรธคนอื่นเพราะว่าความล้มเหลวของตัวเองฉันไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะว่าฉันเก่งกว่าแซคในด้านไหนก็ตามที่ทะเลาะกับพี่น่ะทำให้ฉันเศร้านะแต่ว่าฉันก็ต้องก้าวต่อไปฉันขอบคุณจอห์นที่แนะนำจากนั้นทีน่าก็เดินมาหาไปหาอะไรกินกันเถอะเจอเรื่องดราม่าพวกนี้แล้วท้องหิวไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> เป็นตัวเองเอาไว้นะทีน่า <laughs> มาม่าฉันก็ท้องร้องแล้วไปด้วยได้ไหมฉันพยักหน้าแล้วเราสามคนก็ไปคาเฟ่ใครจะรู้ว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแสนวิเศษก็ได้คุณสนิทกับพี่น้องไหมคะบอกมาในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ